ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับเกลอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่วยดูด้วยเกลอยู่ไหน นี่คุณคุ้นไหม คุณคุ้นไหม ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ เพราะว่าวันนี้เกลจะพาทุกคนไป vlog เชียงรายค่ะ เราจะอยู่เชียงรายกันแบบยาวๆเลย เพราะว่ารอบนี้เกลจะไปประมาณ หก คืนเลย ก็คือ vlog นี้จะเป็นคลิปแบบ โอ้โห คลิปยาวมากตั้งแต่ทำมาหรือเปล่ายังไม่มั่นใจเลยนะ เพราะว่าเกลอ่ะจะไปหาคุณยายที่เชียงรายพอดี เพราะว่าแม่เกลเป็นคนเชียงรายนะคะ แล้วก็กะว่าจะแวะเที่ยวเชียงรายกันสักสามคืน แล้วก็ค่อยเข้าบ้านยายนะ รอบนี้เราแบบจองที่พักคืนละที่เลย ก็คืออยากจะพาไปรีวิวที่พักด้วยแล้วก็เที่ยวด้วยนะคะ รอบนี้จะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยจ้า
I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love, you love, you love.
เรามาถึงกันแบบรอบเช้าเลยค่ะ วันนี้ตื่นกันแบบเจ็ดโมงที่บ้านกว่าจะมาถึงสนามบินคือมันเช้ามาก นี่ค่ะ ฝากท้องที่ แมคโดนัลล์นะคะ เดี๋ยวไปกิน เค เอฟ ซี ด้วยเพราะว่าเกลอยากกิน เค เอฟ ซี นะคะ พี่อุ๋มสั่งแมคโดนัลล์อยู่ เมื่อกี้ตอนนั่งแท็กซี่มาเหมือนมากับเด็กน้อยเลยทุกคน นั่งหลับตลอดเวลาง่วงมาก เพราะว่าเมื่อคืนเกลตัดต่องานด้วยนะคะ แล้วก็เก็บของด้วย โอ้ใช้เวลานานมากอะ นอนประมาณตีสอง นอนประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเองก็ตื่นแล้ว มาแล้วค่ะ เมนูของเราเกลสั่งเป็นแพนเค้กนะ ส่วนพี่อุ๋มก็นี่จ้า เด็กน้อยอะ เป็นอาหารเช้าใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> มีอาหารเช้าด้วยนะ แล้วก็นี่ค่ะ เกลสั่งไก่มาสองชิ้นกับโคสลอด้วย มื้อเช้าของเราดูดีอะ
Has ever happened to you? Here's your time to shine. Now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. You love, you love, you love. The way my lips feel on your body, the way we're moving.
ถึงแล้วค่ะทุกคนถึงสนามบินเชียงรายแล้วนะคะ มีเรื่องจะมาเมาส์ตอนแรกเมื่อกี้ตอนอยู่ดอนเมืองเกือบตกเครื่องจ้า วิ่งกันแบบประกาศชื่อด้วยนะจ๊ะ ประกาศชื่อทั้งเกลทั้งพี่อุ๋มเลยบอกว่าคุณเป็นสองคนสุดท้ายนะคะที่จะขึ้นเครื่อง คือเราเข้ามาใช่ไหมแล้วคือเรากินข้าวเสร็จพี่อุ๋มงานเข้าจ้ะ รีบทำงานหยิบโน้ตบุ๊กมาทำงาน ปรากฏช้าจากเวลาบอร์ดไปประมาณสิบห้านาทีประกาศแล้วจ้ะ วิ่งตาเหลือกเลย <laughs> แต่ว่าตอนนี้นะคะ ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปเอากระเป๋ากันก่อน
Here's your time to shine. Now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling in love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every
ขึ้นรถแล้วค่ะ รอบนี้นะคะ เราก็เช่ารถนะคะ เช่ารถเหมือนเดิม รอบนี้เช่ารถกี่วันหกวันเลยค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวไป search ก่อนว่าในเชียงรายเนี่ยร้านอาหารอันไหนอร่อย เอาแบบง่ายๆก่อนที่เราจะเข้าที่พักนะคะ นี่ รอบนี้คุณอุ๋มขับรถจ้า เกลไม่ได้ขับรถนะจ๊ะ <laughs> รอบนี้ได้นั่งจ้ะ รอบนี้ได้นั่งป่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า มื้อแรกที่เชียงรายของเรา
Your covers. You love, you love, you love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. You love, you love, you love. I'm the best thing that is.
ร้านข้าวแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ร้านอะไรจ๊ะ
ร้านข้าวซอยพอใจค่ะ
โอ้โห นึกว่าจะจำไม่ได้ มากินตั้งนาน
เพิ่ง search มาเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้เรา search กันนะคะ ว่าเราจะมากินอะไร พี่อุ๋มอยากกินข้าวซอย ก็เลยมาร้านข้าวซอยพอใจนะจ๊ะ นี่เมนูเขาก็จะมีประมาณนี้ เขาก็จะมีเป็นแบบข้าวซอยหมู ข้าวซอยไก่กะทิ ข้าวซอยกุ้งกะทิก็มี ข้าวซอยปลากะทิก็มีทุกคน แล้วก็จะเป็นแบบเมนูเหนือๆ ก็จะมีพวกไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มแหนมย่างอะไรอย่างเงี้ย โอเค มากินกันหิวมาก แต่ว่าถ้าสมมติกินเลยเสร็จเร็ว เราอาจจะไปแวะร้านคาเฟ่กันสักร้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยเข้าที่พักกัน อุ้ยแหนมย่างมาแล้วจ้ะ อืม ของโปรดคุณอุ่มเลยจ้ะแหนมย่าง นี่วันนี้เราสั่งเป็นข้าวซอยไก่กะทิกันทั้งคู่เลย นี่ ลองชิมกัน
Your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling in love, in love, in love. With every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making, in love, in love, in love. With every breath that we're taking, with every step you're falling in love.
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ คืออยากจะแบบมารีวิวหน่อยแบบเมาท์มอยนิดนึง คือแบบว่าทนไม่ไหวจริงๆเมื่อกี้ถามพี่อุ๋มว่าขอพูดได้ไหม <laughs> คือแบบถามว่าอร่อยไหม คือก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อร่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับแย่มากนะ แต่คือก็ไม่ได้โอไม่ได้อร่อยอะเอางี้ดีกว่า พูดพูดตรงๆ แล้วก็อีกอย่างคือสำหรับเกลเกลรู้สึกว่าคนที่ร้านเขาเหมือนไม่ค่อย nice อะเหมือนเขาแบบบอกไม่ถูกอะเหมือนเขาจะ nice เมื่อกี้ที่เกลเห็นนะเขาจะ nice เฉพาะแบบว่าคนพื้นเมืองคนแถบเนี้ยที่เขามาซื้อกันเอง แต่แบบอย่างเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเกลก็รู้สึกแบบเขาก็ดูแบบอ่ะนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยคือก็เลยรู้สึกแบบเออไม่ไม่มาแล้วดีกว่านะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราตอนนี้เราก็เปลี่ยนเรื่องจ้ะเราไปคาเฟ่กันดีกว่า เราจะไปหาอะไรกิน เราจะไปคาเฟ่อะไรจ๊ะ ชื่อ
Melt in your mouth.
นี่จำชื่อได้แล้วจ้ะ ส่วนใหญ่ไปแล้วก็จำไม่ได้หรอกว่าตัวเองไปที่ไหนบ้าง โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินแบบว่าขนมคาเฟ่ถ่ายรูปนะจ๊ะ โอเคไปจ้ะ ถึงแล้วค่ะ คือที่ร้านแบบบรรยากาศดีมากอะ น่ารักเขียวชอุ่มไปหมดเลย วันนี้ฝนตกด้วยนะคะ ก็เลยอากาศดีเป็นพิเศษ
I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do.
เค้กน่ากินมาก คือเขาทำดีอ่ะ นี่เชียงรายเหรอจ๊ะ ไม่น่าเชื่อ
Your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. I ain't got no time for romance, but baby, I don't want to lead you on. Not looking for something steady, not ready.
มาแล้วนะคะที่เราสั่งเราสั่งเป็นโตเกียวชีสเค้กมานะ
ชาเขียวมัทฉะ
ชาเขียวมัทฉะ แล้วก็อันนี้นะจ๊ะ เพิ่มความสดชื่นนะจ๊ะ เป็น Sparkling Apple
The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. With every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making, with every breath that we're taking.
ถึงที่พักแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะกำลังเช็คอินกันอยู่เนาะ แล้วก็นี่ค่ะ Welcome Drink มีน้ำให้ด้วยนะจ๊ะ อืม น้ำผึ้งอัญชัน สดชื่นมาก เดี๋ยวเกลจะให้ดูที่รีสอร์ทนะ ไม่น่าเชื่อว่าคือที่นี่คือเชียงรายจ้ะ
Feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling in love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark.
มาค่ะ เดี๋ยวจะพามารีวิวห้องพักนะคะ ที่พักชื่อdoowallนะทุกคน คือแบบไม่น่าเชื่อว่ามันคือเชียงรายอ่ะ คือดูดีอ่ะ เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องห้องนอนนะคะ นี่ ตรงนี้จ้ะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ นี่คือจุดไคลแม็กซ์ของเรา คือเราเห็นตรงนี้แหละ เราถึงจองมาเลยจ้ะ ดูสิจ๊ะ มีอ่างน้ำ สระของเรา นี่คือห้องน้ำนะคะ นี่คือหน้าห้องค่ะทุกคน นี่ สวยมากแม่ วิวนาคือดีมาก
Best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. I'll show
เปลี่ยนชุดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ชุดว่ายน้ำไปถ่ายรูปข้างหน้าห้องกัน คือแบบว่าวิวดีมากนะคะสำหรับชุดว่ายน้ำวันนี้ของร้าน Vintage Flamingo นะจ๊ะ ใน ไอ จี นะคะ นี่ นี่ นั่งชิล นั่งชิลนะ บรรยากาศหน้าห้องคือดีมาก ตอนนี้เป็นเวลาแบบจะหกโมงแล้วค่ะ แต่ว่าคืออากาศดี
I don't want to lead you on. Not looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time.
แล้วก็ตอนนี้ค่ะทุกคนหลังจากที่เราเล่นน้ำก็ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ แล้วก็ไปนอนงีบกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกำลังจะออกไปกินข้าวกัน ก็เลย search เจอร้านหนึ่งชื่อร้านอะไรนะที่รัก
ลานนาตะวันวา
ลานนาตะวันวา ก็ดูแบบเป็นแบบเป็นอาหารเหนือมันอยู่ในทุ่งนาค่ะทุกคนเราอยากได้ feel นั้นโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันว่าที่ร้านจะเป็นยังไงอาหารจะอร่อยถูกปากไหมวันนี้เดี๋ยวเกลขับรถจ้ะ เป็นเพลงแบบเพลงภาคเหนือเลยอะ ร้านสวย
Every breath that we're taking, with every step you're falling in love. Every move that I'm making. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine.
น่ารักอะดูสิ เขาใส่ เขาไม่ได้ห่อพลาสติกนะจ๊ะ เขาห่อเป็นใบตองอะจ๊ะช้อนส้อมอะ <laughs> น่ารักมากเลย ดูดิ ชอบอะ แล้วก็วิวดีด้วย มาแล้วจ้ะอาหารที่เราสั่งกันนะคะ เราสั่งเป็นอ่องปู ปูอ่องนั่นเองนะ ดูสิ ชอบมาก อันเนี้ยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เป็นซุปมะเขือ นี่ แล้วก็มีไข่ต้มด้วยนะจ๊ะ มีไข่ต้มด้วยนะจ๊ะ อันนี้ของโปรดเกล แล้วก็พี่อุ๋มสั่งเป็นลาบหมูคั่วค่ะ มาเหนือก็ต้องสั่งนะ แต่ทำไม <laughs> อันนี้เหมือนลาบหมูมาก แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าอันเนี้ยเด็ด ชื่อหมูอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้จำชื่อไม่ได้เป็นภาษาเหนือนะคะ มันมาเป็นแบบนี้เลย เขาบอกว่าทุกโต๊ะส่วนใหญ่จะสั่งกัน แล้วก็จิ้มกับ น้ำจิ้มแบบเนี้ย เรามาชิมกันดีกว่า หิวมาก
I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. I'm the best thing that has Ever happened to you? Here's your time to shine. Now show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling.
กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่พักแล้วนะคะ สำหรับที่พักเนี้ยคือว่าตรงหน้าล็อบบี้อ่ะเขามีแบบมีน้ำมีขนมอะไรเงี้ยให้กินได้ตลอดเลยนะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากกินโอวัลตินร้อนค่ะ แล้วพี่อุ่มก็ <laughs> ไปเด็ดกล้วยมากิน <laughs> เขามีกล้วยให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวกินเสร็จเราก็จะเข้านอนแล้วค่ะ ง่วงนอนมาก รู้สึกแบบว่าไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าเราขอเมาส์ร้านอาหารวันนี้ที่ไปมาหน่อย ชื่อร้านอะไรนะลืมแล้วเนี่ย ลานนาตะวันวาใช่ไหมเออ อร่อยทุกคนอร่อยมาก ใครมาเชียงรายก็อยากจะให้ลองมากินดู จากที่วันนี้วันนี้ดู happy ที่สุดเลยคือร้านอาหารวันนี้ <laughs> นะสำหรับพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพักที่ใหม่อีกนะ ไปที่พักร้อยหนึ่ง Green View ค่ะ มันจะเป็นไร่ชา อุ้ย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 ขอบคุณค่ะ <laughs> วันตินร้อน แล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกันจ้า
I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do.
แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราเอาอาหารมานั่งกินตรงสระว่ายน้ำข้างหน้านะ เพิ่งตื่นเลยจริงๆ
The way my lips feel on your body, the way we're moving.
ตอนเช้านะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะ เราก็เลือกเป็นแบบสองเซตนะ เซตหนึ่งก็แบบไทยๆนะจ๊ะ เป็นข้าวต้ม อีกเซตหนึ่งก็แบบว่าอยากจะอินเตอร์นิดนึง นี่ ไปจ้ะ เดี๋ยวเรามากินกัน
Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love, you love, you love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number.
วันนี้นะคะที่รีสอร์ทอ่ะเขามีขายตัว bubble ที่มันเป็นก้อนให้เราอะค่ะ bubble bath แต่ว่ามันขึ้นแค่นี้เองทุกคนมันขึ้นน้อยมาก พี่อุ๋มก็เลย เอาแชมพูอาบน้ำ <laughs> มาบีบใส่อ่างอ่ะ แล้วก็ทำเป็นฟองให้ด้วยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ ทำกันมาตั้งนานแล้วอ่ะ มันได้แค่นี้เองอ่ะ <laughs> เพราะว่าอยากถ่ายรูปแบบนี้ให้มันดูแบบเฮ้ยดูดีอ่ะ แล้วก็ทุกคนสามารถไปตามดูรูปได้ใน ไอ จี เกลนะคะ ดูว่ารอบนี้เนี่ยพอเราตีฟองออกมาภาพมันจะสวยแค่ไหน ใช่ไหมจ๊ะ โอ้โหทีมงานดีอ่ะ
You are not looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you.
Here's your time to shine. Now show me what you can.
ตอนนี้นะคะก็เดินทางออกมาจากรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้คือแบบรีบเร่งกันมากเพราะว่าถ่ายรูปกันเยอะจัดทำให้แบบเช็คเอาท์ออกแทบไม่ทันนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปสิงห์ปาร์คกันค่ะว่าจะไปถ่ายรูปนะคะสำหรับใครที่สนใจนะเอ่อที่พักที่เกลไปพักคืนเมื่อคืนก็คือdoowallนะคะ ที่เชียงรายคือแบบไม่คิดเลยว่าในเชียงรายจะมีแบบที่พักอะไรอย่างเงี้ยคือเกลว่าสวยมากเลยนะชอบเพราะแต่งสไตล์แบบเหมือน modern แล้วก็มองเห็นทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยราคาห้องที่เกลพักนะคะ เป็นห้อง deluxe ที่มีสระว่ายน้ำข้างหน้าราคา สามพัน กว่าบาทนะ อันนี้เกลจองผ่านกับทางรีสอร์ทเลยนะคะ โอเคปะเดี๋ยวเราไปสิงห์ปาร์คกันไปถ่ายรูปกันค่ะ
I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on
ตอนนี้ถึงสิงห์ปาร์คแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เราอยากจะไปถ่ายรูปใช่ไหม เมื่อกี้ขับรถเข้าไปเขาบอกว่าเราจะต้องนั่งรถทัวร์เพื่อที่เขาจะพาไปแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ ก็เลยซื้อตั๋วรถทัวร์มานี่ใบละร้อยนะคะ ผู้ใหญ่ใบละร้อย แล้วเขาก็มีแบบที่ถ่ายรูปเยอะ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะพาเราแวะแบบจุดละประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีเท่านั้น ไม่รู้จะถ่ายรูปได้เยอะแค่ไหนนะ เดี๋ยวรอรถมารับก่อน หาอะไรกินก่อนแป๊บนึงตอนนี้นะคะเรานั่งรถกอล์ฟมานะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรามาไม่ทันตามเคยจ้ะ เราแวะไปกินข้าวกันแป๊บหนึ่งนะคะ มาไม่ทันรถทัวร์ พี่เขาก็เลยนี่ค่ะ ขับรถกอล์ฟพาเราไปส่งที่รถที่เขาพาทัวร์ข้างในนะจ๊ะ อากาศดีมากเลยค่ะ
Mess up your covers. You love, you love, you love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number.
ตอนนี้เรามาให้อาหารหงส์นะคะ นี่เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆ นี่ น้อง เห็นน้องไหมเต็มไปหมดเลย ก็เวลาให้นะคะ เขาบอกว่าเราก็ต้องใส่ตรงเนี้ยลงไป
Body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling.
ไหนไว้บนหัวอย่างนี้เหรอ
<laughs> จะไปถ่ายกับชาจริงเหรอ นั่นไง ชาก็คือข้างในนั้นไง นั่นน่ะ นู่น
อ๋อไปด้านนี้ อ๋อเออใช่ เราเดินเดินทางไหนคะ
อ่า ก็แบกตะกร้าไปอะ เอาของกลับมาให้ได้นะ
With every move I make, you're falling. You love, you love, you love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every
อีกหนึ่งจุดเที่ยวของเขานะคะ ตอนนี้เรากำลังมาให้อาหารยีราฟกับม้าลายจ้ะ ดูชุดด้วย เหมือนแบบเตรียมตัวมาอย่างดี ทำการบ้านมาอย่างดีนะจ๊ะ เกลก็เลยเอาเสื้อผ้าที่ร้านนะคะ มาใส่ถ่ายด้วยนะ วันนี้
With every step you're falling in love. Every move that I'm making. In love, in love, in love. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling in love.
อันนี้นะคะ เขาบอกว่าเอาแครอทให้ม้าลายนะ อุ้ยน่าจังเลยอ่ะ
Every breath that we're taking, with every step you're falling in love.
พี่ผมอยากถ่ายรูปกับยีราฟนะคะ พี่เขาก็เลยจะเรียกมาให้มา ชื่อหมูหยอง หมูหยองมาเร็วๆหมูหยองอิ่มแล้วเหรอ <laughs> โอ้ยมองอย่างนั้นนะไม่ยอมเดินมาหาเลย หมูหยอง หมูหยองเดินมาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วหมูหยองมาแล้วหมูหยองมาแล้ว วาร์ปค่ะ ตอนนี้เราวาร์ปมาทานอาหารร้านชื่อมาลองเตอะนะคะ คือเกลอ่านรีวิวมาแล้วแบบว่าอาหารเขาทำน่ากินมาก คือเขาแบบเสิร์ฟมาเป็นขันโตก แล้วก็มีแบบ มีการแบบ present ที่ดีมาก เดี๋ยวเราจะลองสั่งอาหารกันนะคะ นี่ มี welcome drink ด้วยนะคะ น่ารักมาก ดูสิ น่ารัก ดู แล้วมาเป็นแบบนี้เลยอ่ะ น่ารักเชียว นี่ไง คือเขาจะเสิร์ฟมาแบบเป็นขันโตกเหมือนตาม เหมือนที่เราดูใน ใน ใน Facebook มาเลยอะ
The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling.
เมื่อกี้คือไปเข้าห้องน้ำค่ะทุกคนเดินมาคือเขาเอาจานมาวางให้ด้วย ดูสิขนาดจานยังน่ารักเลยค่ะ โอ๊ย ชอบ
Not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what.
อาหารที่เราสั่งมาแล้วค่ะทุกคน คือแบบว่าสวยมาก สวยมากๆ ชอบมากเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นไส้อั่วค่ะ แล้วก็ตรงนี้เลยนี่ อันนี้เป็นจิ้นส้มหมกไข่ ก็จะเหมือนคล้ายๆแหนบย่างบ้านเราอะค่ะ เหมือนภาคกลาง นี่ แล้วก็อันนี้เลยจ้ะ จุดไคลแม็กซ์นะจ๊ะ อันนี้ก็คือเขาบอกว่ามันคือข้าวเหนียวจี่ จี่ แล้วก็ใส่หมูย่างเกลือค่ะ แล้วก็มีไข่ด้วย แล้วข้างในนี้ก็จะเป็นน้ำพริกข่า น้ำพริกตาแดงนะ ดูสิน่ารักมาก มาค่ะ เรามาชิมกัน เริ่มจากไส้อั่ว อืม ไส้อั่วใช้ได้เลยค่ะ ไม่เผ็ด เพราะเกลกินไม่เผ็ด ข้าวเหนียวนะคะทุกคนเขาจะให้มาสองสี มันจะเป็นข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวอัญชันใช่ไหม อ๋อ มันเป็นไรซ์เบอร์รี่นี่ที่เขาบอก เป็นไรซ์เบอร์รี่กับอัญชัน เป็นข้าวเหนียวสองสี น่ารักมาก อุ้ย <laughs> อืม แล้วก็แหนมจิ้นส้มหมก อืม เรากินส้มหมกไข่คือแบบเปรี้ยวดีมาก ข้าวเหนียวจี่เมื่อกี้เธอกินแล้วใช่ปะ
Every breath that we're taking, with every step you're falling in love, with every move that I'm making. In love, in love, in love. Every breath that we're taking.
กินข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พักไร่ชาร้อยหนึ่งกรีนวิวนะคะ แล้วตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นทุกคน แล้วก็อีกหนึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะถึง ก็คือจะต้องรีบขับกันไปเลย ไม่งั้นแบบเวลามันขึ้นดอยอ่ะมันก็จะมืดเกินไปอ่ะเนาะ ที่ไร่ชาเนี้ยมันอยู่บนดอยแม่สลองอะค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้ไปแบบไปเที่ยวดอยกันแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไร่ชาเขาจะสวยแค่ไหนเนาะ
Me how I've been. Remember why you have my number. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the
ทุกคน ทางทางแบบว่าคุณพระมากเลยค่ะ นี่เรามาแบบ adventure กันเลยเนี่ยพามาที่เนี่ย โอ้ยเป็นหลุมเป็นบ่อจ้า นี่มันดินแดงชัดๆ
แกรนด์แคนยอน
Romance, but baby, I don't want to lead you on. Not looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you.
ถึงแล้วค่ะ เราแบบเดินทางขึ้นดอยแม่สลองมาอย่างยากลำบากนะคะ ตอนนี้ถึงแล้วที่ร้อยหนึ่งกรีนวิวค่ะ นี่พอมาถึงเราเห็นเขาเตรียมแบบว่าตะกร้าที่เวลาถ่ายกับชาไร่ชาแล้วก็มีหมวกให้ด้วยค่ะ น่ารักมากเลย ตอนนี้กำลังเช็คอินอยู่นะคะ
The dark, with every breath we take, you're falling. In love, in love, in love. With every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making. In love, in love, in love. With every breath that we're taking, with every step you're falling in love. With every move that I'm making. In love.
โหวิวหน้าห้องคือแบบ สวยมาก สวยมาก
We were dancing in the dark. With every move I make, you're falling in love, in love, in love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath
เรามากินอาหารมื้อดึกนะคะ มื้อค่ำ ที่รีสอร์ทอะเขามีนั่งแบบตรงเนี้ยจริงๆอะตอนนี้มันมืดมากแต่วิวข้างล่างของเราก็เป็นชาเขียวเหมือนกันเนาะที่รักเนาะเนี่ยเป็นไร่ชาเหมือนกันรอบๆที่เรากินเดี๋ยวเกลจะแพนกล้องให้ดูนะแล้วก็ที่เราสั่งก็คือหมูกระทะค่ะค่อนข้างที่จะเข้ากับวิวมากๆเลยนะคะอากาศดีทุกคนแต่คือมันไม่ถึงกับหนาวนะแต่ว่าคือเย็นแล้วก็ลมเย็นๆนะคะบนดอยคือดีมากนี่ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นไร่ชาก็คือกินข้าวมองเห็นไร่ชาตรงนี้เลยห้องนอนเราก็มองเห็นไร่ชานะคะคือที่ร้อยหนึ่งกรีนวิวอ่ะเขาจะทำเป็นเหมือนไร่ชาล้อมรอบรีสอร์ทเลยค่ะทุกคนด้านหลังเกลตรงนู้นนะคะฝั่งตรงนู้นอ่ะก็คือไร่ชาขึ้นไปเหมือนกันคือมันสวยมากตอนที่จองที่พักตรงนี้มานะคะก็คืออ่านรีวิวแล้วแล้วก็ดูแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบจริงๆที่อุ๊ยอุ๊ยมีแมวอุ้มกลัวแมว
ใช่เป็นรอบๆเลย
<laughs> อุ้มกลัวแมวดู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  react นาง <laughs> กลัวแมวกลัวแมวกลัวแมวมองใหญ่มองใหญ่ ก็คือจากที่เกลดูรีวิวมาค่ะคือจริงๆที่เชียงรายอ่ะมันก็จะมีไร่ชาฉุยฟงด้วยตอนแรกคือเราก็คิดว่าเอ้ยเราจะไปเที่ยวไร่ชาฉุยฟงดีไหมก็อยากไปถ่ายรูปแล้วพอไปไปมาๆเห็นเจอที่พักนี้ร้อยหนึ่งกรีนวิวรีสอร์ทก็เลยคิดว่าเฮ้ยไหนๆก็เราอยากจะไปถ่ายไร่ชาอยู่แล้วเราก็มาพักด้วยดีกว่าแล้วก็วิวบรรยากาศหน้าห้องคือแบบมันแบบง่ายๆเลยว่าวิวคือหลักล้านอะบอกเลยดีกว่าว่าห้องพักนะคะที่นี่ที่พักก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทที่เกลจองมาก็คือจองตรงกับทางรีสอร์ทเลยนะคะนี่มาแล้วจ้าหมูกระทะของเรากระทะเขาใหญ่มากเลยอะแต่เรากินกันสองคน <laughs> กระทะใหญ่มากกินกันสองคนเขามีอะไรบ้างอุ๊ยที่รักเขาว่าอันนี้ต้องเป็นผักแบบบนดอยแน่เลยที่มันแบบเหมือนปลอดสารพิษอะดูดิ
อืม ใช่
คือแบบดูสดมากอะอันนี้คือผักอะไรอะยอดฟักยอดยอดฟักแมวเหรอคือผักอะไรอะมันไม่ใช่ผักบุ้งนะคือแบบโหใหญ่ๆทั้งนั้นเลยหมูจ้ะหมูจ้ะแต่ที่นี่เขาทำดีนะเขาแรปเล็บอะไรอย่างเงี้ยมาดีเนื้อหมูก็โอเคเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
Falling in love, never knew that I'd make it. I'm the best thing that has ever happened.
มาจ้ะนี่จริงจริงไม่ยั่วเลยจริงๆถ้าใครดูคลิปนี้โปรดจงมาเที่ยวและกินหมูกระทะอืมผักที่นี่คือดีมากทุกคนผักคือรู้เลยว่าผักสดมากอยากให้เห็นควันพวยพุ่งมากน่ะแบบอากาศเย็นๆอืม
ค่ะ ๆ
Morning ค่ะทุกคนตอนนี้คือเช้าแล้วนะคะสำหรับที่นี่คือแบบตอนแรกว่าจะถ่ายรูปแบบที่ไร่ชาคือ ร้อนมาก คือตื่นมาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งแต่คือแบบพอเปิดไปปุ๊บคือร้อนมากค่ะทุกคนก็เลยกะว่าเดี๋ยวเรากินข้าวเช้าเสร็จ เราจะไปเที่ยวดอยผาฮี้คือแบบมันเป็นดอยที่น่าไปมากเหมือนเขาที่ไปดริปกาแฟกันอะไรอย่างเงี้ยเกลก็เลยกะว่าจะไปดอยผาฮี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะพักที่บ้านพักหอมหมื่นลี้คือที่นี่ก็สวยเหมือนกัน ก็เลยกะว่าตอนเย็นนะคะ จะเลยกลับมาถ่ายที่ไร่ชาที่ร้อยหนึ่ง Green View เอานะคะ ก็คือเดี๋ยวมาถ่ายตอนเย็นๆแสงพระอาทิตย์ตกดินเนาะจะได้สวยๆ เดี๋ยวเรามากินข้าวเช้ากันก่อนค่ะ
Do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark, with every move I make.
อาหารเช้าของเราค่ะ อันนี้เป็นโจ๊กหมูนะคะ เหมือนกึ่งๆโจ๊กกึ่งๆข้าวต้มไม่มั่นใจเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เขาบอกคือบะหมี่ยูนนานค่ะทุกคน มันเหมือนแบบอารมณ์ยากิโซบะเลยอะ แต่เดี๋ยวต้องชิมกันนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาเป็นไร่ชาใช่ไหมคะ เขาก็จะมีน้ำชาให้กินค่ะ อันนี้เป็นชาอูหลงค่ะทุกคน นี่ กินชาแล้วก็มองไร่ชาไปด้วยนะจ๊ะ และอันนี้ก็เป็นชาเขียวค่ะ อืม หอมมาก มาชิมดีกว่า อืม หอมค่ะ โอเคเลยอะ แล้วก็ชาเขียว อืม อร่อย อร่อยค่ะ แล้วก็ที่มันอร่อยมากกว่านั้นคือมันได้บรรยากาศแบบ เรานั่งกินชาเขียว แล้วก็มองแบบ เนี่ยข้างหลังเกลตรงเนี้ยเป็นแบบไร่ชาหมดเลยทุกคน นี่ ให้ดู ตรงนี้เป็นชาหมดเลยจ้ะ เห็นไหม ตรงนี้ วิวดีมาก
Every breath that we're taking, with every step you're falling in love, every move that I'm making. I'm the best thing that has ever happened to.